สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างขายรถนะครับช่างมาขายรถเองนะครับวันนี้มีกระบะนะครับตัวท็อปหนึ่งคันนะครับเป็นตัวท็อปตัว G นะครับไมล์น้อยด้วยนะไมล์หลักหมื่นสภาพนี้คุ้มๆและราคาถูกด้วยนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับจัดไฟแนนซ์ได้นะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับสภาพสวยแบบนี้ไปดูกันนะครับว่าสวยแค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนอย่าพลาดครับ เปจัดกระบะสวยๆมาให้อีกแล้วครับกระบะ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้บอกเลยสภาพสวยสภาพเดิมกิ๊บๆนะครับ บอกเลยว่า ขายมาเนี่ยครับ ถ่ายมาไม่ต่ำกว่าพันคันนะครับคันนี้เป็นตัว G ที่เป็นตัว Smart Cab นะเพิ่งจะมีมาคันแรกนะย้ำเลยคันแรกที่เห็นนะครับสภาพนี้หายากด้วยและที่สำคัญนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปได้เลยมาบ้างนะครับตัวนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ daytime นะปกติเป็นไฟหลอด หลอดไส้ธรรมดาแต่ตัวนี้เป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะครับพร้อมกับตัวหน้าเนี่ยแปลงโฉมมาให้ใหม่เป็นหน้า Rocco หน้าหล่อแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าเอาไปขายต่อก็ได้ราคาซื้อไปใช้ก็ใช้งานได้ยาวและได้หน้าหน้าที่หล่อเหลาแบบนี้เอาการแบบนี้ราคาก็ถูกนะครับผ่อนก็เบา แล้วก็ไปใช้งานได้ตอบโจทย์หลากหลายหลายอย่างเลยขนหงของก็ได้ไปตะลงตลาดนัดพาไปนู่นไปนี่พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวพาพ่อพาแฟนไปเที่ยวก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ จะใช้งานแบบไหนต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้ที่มีโหมดขับขี่เป็นเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับรถเดิมๆเลยนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมครบๆนะครับฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับนี่สภาพสวยๆใสๆแบบนี้สีบางๆคันนี้บอกเลยว่าสีเดิมแท้ทั้งคันนะครับย้ำว่าไม่มีกับสีใดทั้งสิ้นไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนรถไม่มีตัดต่อนะครับเป้ตรวจให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับสองร้อยกว่ารายการ และดูนะครับแม็กนะครับตัวนี้แม็กขอบสิบเจ็ดเดิมโรงงานแม็กอลลอยระบบเบรก เอ บี เอส บอกเลยเมื่อกี้ลองแล้วหัวเทปทิ่มนะเบรกโคตรหนึบนะครับเบรกโคตรหนึบเลยไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าเบรกหลังนะครับหนึบมากนะครับน็อตหกรูนะครับยางอย่าเป้เปลี่ยนให้ใหม่นะยางมันมากับตรงตรงปีตรงรุ่นเลยนะปีสิบหก อย่าเป้เปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับลูกค้าเลือกเอาจะเอาฟิล์มแบบไหนนะครับจะหน้าหกสิบข้างแปดสิบบอกเลยเดี๋ยวเป้จัดให้แถมให้แน่นอนนะครับกระจกนะครับได้เป็นโครเมียมแล้วด้วยนะครับเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สภาพสวยสภาพใสนะครับเดี๋ยวขัดนะครับบอกเลยอย่าขัดสปาให้นะครับสวยกริบสวยเหมือนใหม่เลยนะครับย้ำเลยนะว่าคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับสภาพแรกเข้านะครับนี่คือเดิมๆเลยนะครับถ่ายดิบๆให้เห็นเพราะบอกบอกเลยว่าเป้มั่นใจว่ารถเป้ขายที่ขายเนี่ย สองร้อยกว่ารายการที่ตรวจเนี่ยบอกเลยรถสภาพนะครับช่างเนี่ยตรวจให้แล้วรถสภาพนะครับโคตรสวยนะคันนี้ กระจกนะครับของเดิมนะครับของโตโยต้านะนี่ครับ กระจกเดิมนะครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับผมถ่ายนะผม รีวิวอะรีวิวแบบช่างครับก็คือพูดตรงๆนะครับพูดตรงๆนะครับไม่มีแบบเฮ้ยมาปลอมไม่ได้นะครับไม่ปลอมนะบอกเลยนะครับบอกหมดอะไรมีอะไรบอกหมดนะครับตรงจะตรงใจตรงไปตรงมาเรียกว่าจริงใจตรงไปตรงมานะครับ ขอบประตูเดิมนะครับขอบประตูเดิมนะครับอ่าขอบเดิมซีซิลิโคนฝาประตูก็เดิมนะครับเนี่ยโครงสร้างได้เดิมนะครับอ่าเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีไขถ้ามีรอยแกะมีรอยไขมันจะมีรอยรอยบิ่นรอยสีแตกนะครับบางคนบอกเอามันเขาใช้ผ้ารองแล้วก็ไปแจขายก็ได้นะครับแต่บอกเลยไม่ผ่านผ่านมือเป้ไม่ได้เพราะเป้สังเกตได้นะเพราะว่าเราดูรถมาเยอะนะครับเราใช้ประสบการณ์การดูรถมาเยอะนะครับแล้วก็ดูน้ำท่วมนะครับช่วงนี้น้ำท่วมมันเยอะใช่ไหมเปิดดูสิครับนะมีน้ำท่วมหรือเปล่านี่ครับดูหัวนงหัวน็อตเลยน้ำท่วมมาเนี่ย เวลามันขังอ่ะ มันไว้สักสี่ห้าวันมันก็ขึ้นสนิมแล้วแต่นี้เห็นไหมครับไม่มีเลยเห็นไหม แล้วไม่มีรอยพ่นสงพ่นสีเลยสภาพเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมมีแต่ฝุ่นนะครับประแจมือมืออยู่ครบๆนะครับดูซ้ายอย่าพาไปดูขวาด้วยอย่าพาไปดูฝั่งนู้นนะครับว่ามันเดิมไหมนะครับ ด้านหลังตรงนี้อย่าไปหาแกะเล่นนะที่เป็นทองแดงตรงนี้มันคือตัวทองแดงระบบไฟฟ้าและหมอกนะครับตรงนี้ปล่อยไฟสิบสองโวลต์มานะครับทำให้ตรงนี้มันเกิดนะเกิดความร้อนนะครับเส้นลวดเหนี่ยวนำปุ๊บมันทำให้อ่าไม่ไม่ไม่จับฝ้าจับหมอกนะครับทำให้ไม่เป็นฝ้าไม่เป็นหมอกนะมันเป็นระบบไฟฟ้าและหมอกนะครับอ่าแล้วก็ด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าเนาะ ก็ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ามาซับความร้อนเป็นเบาะสภาพที่ใหม่มากนะครับนั่งสองคนส่วนใหญ่เลยนะครับเห็นไหมรอยยับแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับแสดงว่าคันนี้นั่งสองคนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้บรรทุกเพราะสภาพแม็กไลเนอร์คือใหม่กริบเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบนะครับ ถ้าจะปิดแอร์แบ็กได้ไหมนี่ครับกดปิดตรงนี้กดไขได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับกดไขได้นะครับบางคนปิดตรงไหนนี่ครับแต่อย่าปิดเลยนะครับปิดทำไมครับเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของคนขับขี่นะครับไม่ควรปิดนะอย่าหาปิดนะครับอ่ะและดูนะครับ โครงสร้างเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คสปอตได้เดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับชัดทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่ตรวจให้หมดนะครับเช็คให้ละเอียดนะครับบอกเลยว่าได้รถสวยรถเดิมแน่นอนนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คสปอตเดิมๆสวยๆนะครับเอาไว้ใช้งานกันยาวๆ อ่ะดูเลยนะครับเป้จัดให้นะครับตรวจให้ครบแบบนี้นะครับแกะให้ดูทุกจุดนะครับแล้วดู layer ด้านในครับเหล็กสนิทกันแบบนี้หนึ่ง สอง สามครบๆนะครับนี่ด้านในไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อแบบนี้คือเดิมนะครับถ้ามีรอยรอยทำมาเนี่ยเป้บอกหมดเลยนะครับ ไม่ผ่านมือเป้แน่นอนครับรถที่เป้ขายนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าใครซื้อรถไม่เป็นนะมามาซื้อกับเป้นะคุณได้ความรู้ได้รถสวยแล้วก็ได้ดูการดูรถไปด้วยนะครับว่ารถมือสองดูยังไงนะครับไม่โดนย้อมนะครับไม่โดนหลอกนะครับบางคนไปโดนมิจฉาชีพหลอกมาก็ผมบอกเลยว่าผมช่วยไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับซื้อกับเป้คุณจะได้ความรู้ไปด้วยนะครับได้ความรู้ได้วิชาไปติดตัวนะครับแล้วก็ได้รถสวยๆไปใช้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าผมขายรถนะผมเน้นนะครับขายคุณภาพเป็นหลักนะ ซื้อรถนะครับราคา สี่ห้า แสนนะครับบอกเลยคุณภาพต้องที่หนึ่งนะครับบอกเลย เราขายรถเนี่ยเราขายเราเน้นคัดเกรดนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ ไม่ลงเป็นอาร์คสภาพลองรอยต่อไหมครับเดิมๆนี่เห็นไหมชัดๆแบบนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะบอกเลยไปดูให้นะครับอ่า ยางก็ไปดอกออฟโรดหน่อยครับเฟรมสีต่างๆไหมครับนี่สีดำอันนี้เคยพ่น น่าจะมีการพ่นกันสนิมมานะแต่ไม่ต้องห่วงอย่าไปพ่นให้ใหม่นะ อย่าไปทำจัดการให้นะอย่าพ่นให้ใหม่นะครับสภาพเดิม body ใช่ไหม body กระบะก็เดิมสีสีบรอนซ์นะครับอ่ะตัวรถคันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทานะ อ่าเป็นสีเทานะครับ สภาพสวยกริบนะครับด้านข้างนะครับริ้วรอยการใช้งานนะบอกเลยแทบไม่มีนะครับถือว่าเจ้าของเก่าใช้มาอย่างดีนะครับ ไฟเบรกไฟถอยนะครับสภาพเดิมใสๆเงาๆนะครับใสๆเงาๆเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้ครบนะครับมีกล้องหลังมีกล้องถอยและนี่คือตัว G นะครับตัว G ตัวท็อปนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใหม่กริปเลยนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใหม่กริปนะครับอ่ารอยต่อนะครับกระบะไม่มีรอยทำใดทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบๆนะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบๆนะโครงสร้างได้เดิมจากโรงงานนะครับสภาพนะครับรถอย่างเงี้ยซื้อได้นะครับ และราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดก็ได้โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่น้อยนะครับคันนี้บอกเลยว่า ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ อยากได้ก็จัดมาได้เลยนะครับถ้าซื้อสดจบประมาณ สี่แสนเก้าพัน นะครับซื้อสดนะจบ สี่แสนเก้าพัน นะครับ บางคนถามว่าเอ้ยทำไมซื้อสดแพงกว่าไม่นะครับไม่ได้แพงกว่านะครับ ก็เป็นการมีวงมีแวตนะครับธรรมดานะครับแต่คุยกันได้นะครับไม่ต้องห่วงอ่าช่วงล่างนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับลูกมงลูกหมากเดิมนะครับลูกหมากเดิมนะ ท่อก็เดิมนะครับท่อเดิมไม่มีแต่งนะครับ อ่าแล้วก็ตัวแหนบผ้านะครับแหนบผ้าอยู่บนเพลาถูกใกล้เป็นตันนะครับล้อเดิมๆตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สภาพเดิมเลยนะครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสวยใช้ได้นะครับ แล้วก็เลขเฟรมชัสซีนะครับชัดๆคมๆตรงนี้นะครับไล่ให้หมดทุกจุดนะครับนี่เลยนะครับชัดๆคมๆนะครับอ่าสภาพเดิมนะครับรถสวยเดิมตรงปกนะครับ กันโคลนมีมาให้ครบๆนะครับเดี๋ยวคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับรถเพิ่งเข้านะครับ ยางรถเพิ่งเข้าเลยนะครับอ่า แล้วก็คันนี้บอกก่อนนะครับว่า โครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะ ผ้าไม่อมซับความร้อนจอดตากแดดนะครับขึ้นไปนั่งได้เลยไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ตรงนี้ที่จะดูอีกจุดหนึ่งคือน้ำท่วมไหมนะครับนี่ครับ บอกเลยนะครับอ่าไม่ท่วมนะครับ แล้วก็สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับอ่า ตัวนี้นะครับมีคราบดินแดงนะคันนี้มีคราบดินแดงอยู่เดี๋ยวเป้ต้องไปล้างสปานะครับเมื่อกี้ลองพอช่างเขาไอ้ฝ่ายฝ่ายสปาเขาลองล้างแล้วเขาบอกล้างออกนะแต่ว่าเขารอล้างอยู่นะครับนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆชัดๆคมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆชัดๆคมๆใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรถสวยสภาพดีกระบะสวยน่าใช้ปี สิบหกจุดสิบแปด นะครับและบอกเลยว่าคันนี้นะครับคันนี้นะ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับสภาพสวยกิ๊บนะครับ แล้วดูเลขไมล์นะครับ ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ สตาร์ทให้ดูเลย ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยออปชั่นให้เยอะๆคุ้มๆนะครับ จอ เอ็ม ไอ ดี มีมาให้ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ มีจอให้นะครับ แอร์ได้ออโต้ด้วยนะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดี มีโหมด Eco โหมด Power ให้เลือกนะครับ ถ้าจะขับ ประหยัดน้ำมันก็โหมดนี้นะครับ ถ้าจะขับแบบ แรงๆก็โหมดนี้นะครับ ถ้าจะขึ้นคงขึ้นเขาใช้เกียร์ D เกียร์ S ได้นะครับ นี่เกียร์ S ก็คือเป็นเกียร์เรียกว่า slow เนาะ เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก ลงโค้งลงเขาเชิญเกียร์เองได้นะครับ ช่อง power มีให้ สอง จุดที่วางแก้วน้ำหนึ่งใบนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เอกสารอยู่ครบๆนะครับ ถุงซีลหุ้มยังอยู่แบบนี้เลยนะครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับ บอกเลยรถมือเดียวสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบ กระจกไฟฟ้าปรับพับได้ปกตินะครับนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่า ใช้งานได้ปกตินะครับจงกระจกพับได้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหม ตรวจให้หมดเช็คให้ละเอียดนะครับอ่าไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูที่ฝาเครื่องบ้างนะครับ เป็นยังไง อ่าเปิดฝากระโปรงมาแล้วนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝาเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลย ดูรอยน้องรอยน็อตนะครับ นี่เป้สอนดูนะนี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ แก้มข้างในก็เดิมไม่มีโดนนะครับ เห็นไหมนี่ครับส่องให้ดูทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับอ่านี่ครับเดิมๆซีซิโคนก็เดิมนะครับ สายพงสายไฟเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับแผ่นเพจปีสิบหกอยู่ครบๆนะครับสายกงสายกาวเดิมๆไม่มีแตกร้าวไม่มีเสื่อมเสียกองโซล่าอยู่ครบตรงนี้นะครับ เปลี่ยนทุกหมื่นโลหรือพร้อมน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยจะเป็นแบตเตอรี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมสังเกตนะครับ ตัว อาร์ แอล นะครับนี่อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ R อยู่ครบ L ชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมๆนะครับตรวจให้หมด นะครับคานหน้าของไฟต่างๆนี่เดิมๆนะครับรถเดิมนะครับ เน้นว่ารถเดิมเท่านั้นเลยนะครับเห็นไหมครับสีเดิมสีเท่ากันหมด สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบเห็นไหมครับส่องไปเห็นไหม นี่ครับ สาม อาร์ สาม แอล ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับอยู่ครบครบคมคมชัดๆนะครับ เครื่องนะครับตัวเครื่องนะนี่ครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขไม่มีขยับเลยนะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับฝากระโปรงเดิมตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานอยู่ครบซีลซิลิโคนก็เดิมเห็นไหมครับนี่ ซีลซิลิโคนก็เดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บอกเลยว่าวันนี้อาจจะไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าน่าจะจองแล้วนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ โทรมาได้เลยนะเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ อ่าแล้วสำหรับใครที่ดูดูรีวิวนะครับพาตรวจรถแล้วนะครับไปพาตรวจแล้วนะคันนี้ถ้าชอบนะครับก็ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะกระบะ สองจุดสี่ ตัว G ตัวท็อปไมล์แปดหมื่นกว่าโลไมล์น้อยมากนะสภาพนี้หายากนะครับ สามารถแคปเกียร์ออโต้ด้วยนานๆจะมีหนนะครับ ดังนั้นใครเห็นแล้วรีบทักรีบโทรมาเลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ ย้ำว่าคันนี้เหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ รีบทักรีบโทรมาไมล์น้อยคันนี้หาโคตรยาก แล้วเป้มีของแถมให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ